สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ดิฉันนงรักสวนพันธ์และทีมงานรักบ้านเกิด ดอทคอม ได้พาท่านผู้ชมมาพบกับกลุ่มปลูกข้าวครบวงจรบ้านยางยวนค่ะหมู่ที่ห้าตำบลดอนตออำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ ซึ่งมีประธานกลุ่มเป็นคุณป้าเรือนค่ะ ทองจำหลัดค่ะ มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องการทำน้ำหมักไข่หอยเชอรี่ค่ะ ที่ช่วยบำรุงรวงข้าวนะคะ วันนี้ แล้วก็คุณป้ามีความยินดีอย่างยิ่งที่จะเผยแพร่องค์ความรู้นี้ผ่านเว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม ของเรา เดี๋ยวเรามาทำความรู้จักกับคุณป้าเรือนกันก่อนค่ะ สวัสดีค่ะคุณป้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันนางเรือนทองจำรัดนะคะ ประธานกลุ่มข้าวอินทรีย์ครบวงจรบ้านยางยวน ตำบลดอนตรอ อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ค่ะ
การทำน้ำหมักไข่หอยเชอรี่นะคะ เราทำมาสี่ปีแล้วค่ะ
สี่ปีใช้เองทำเองใช้เอง
ใช้เองทำเองค่ะ ใช้เองค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าไข่ไข่เป็ดไข่ไก่เนี่ยราคาสูง เราถึงจะหันกลับมาว่าปราบหอยเชอรี่แล้วใช้ไข่หอยเชอรี่มาทำเป็นฮอร์โมนไปเลยอะค่ะ
อ๋อค่ะ มีวัตถุดิบที่ใช้มีอะไรมั่งคะป้า
ที่ใช้ก็มีไข่หอยเชอรี่นะคะเราใช้ไข่หอยเชอรี่สามกิโลนะคะ
อ่า สามกิโล
ใช้น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลนะคะ
น้ำตาลทรายหนึ่งกิโล โอ้โห
ยาคูสามขวดนะคะ
โอ้อยากรู้
แล้วก็ใช้แป้งข้าวหมากเนี่ยสามฝานะคะ
อ่ะ ค่ะ
เอ่อ ใช้เอามาน้ำสามลิตรนะคะขั้นแรกก็คือการขยี้ให้ให้หอยไข่หอยเชอรี่เนี่ยเปลือกเปลือกมันแตกอะนะคะ
น้ำ ค่ะแล้วก็ เอามาบี้กันก่อนอัน ค่ะ
เมื่อเปลือกมันแตกแล้วเนี่ยมันแล้วก็นำใส่กากน้ำตาลน้ำตาลทรายใส่ลงไปนะคะ
อ่า ค่ะ
น้ำตาลทรายใส่แล้วก็ใส่ยาคู
ยาคูนิดนึง
นะคะ แล้วใส่แป้งข้าวหมากนะคะ
หัวเชื้อแป้งก็หมากใส่น้ำด้วยใช่ไหมป้า
ใส่น้ำสามลิตรด้วยค่ะ
ใส่น้ำนิดนึง น้ำสามลิตร
จ้า
อ่ะ แล้วก็
หมักไว้
ใส่ขวดนี้เหรอคะ
ขวดเก็บไว้ค่ะ
ขนาดเท่าไหร่อะคะ
ขนาดสามลิตรค่ะ
ค่ะ แล้วก็ใส่ขวดโหลนี้ไว้ใช่ไหมคะเนี่ย
ขวดโหลไว้
หมักทิ้งไว้กี่เดือนนะคะ
นะคะ เราจะเขียนว่าเราเริ่มหมักวันที่ สิบแปด
อ๋อ
มีนานะคะ ห้าสิบหก
ค่ะ
เราหมักไว้ ยี่สิบเอ็ด วันถึงจะใช้ได้นะคะ
ค่ะ
นี่
อัตราการใช้อะคะ
ใช้หนึ่งช้อนต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตรนะคะฉีดพ่นต้นข้าว
หนึ่งช้อน
ไร่หนึ่งเราก็ใช้ประมาณสี่ช้อนต่อหนึ่งครั้งนะคะ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ นี่คือน้ำหมักที่เสร็จแล้วโอ้เหมือนน้ำส้มเลยนะคะ
ที่เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ
ท่านผู้ชมอย่าคิดว่าเป็นน้ำส้มนะเนี่ย น้ำหมักไข่หอยเชอรี่ค่ะ
ค่ะ
อ๋อทำเองใช้เองได้ผลเองด้วยตรงนี้ค่ะแนะนำให้ท่าน
ค่ะได้ผลเองค่ะผลผลิตต่อไร่จะสูงขึ้นนะคะ
อ๋อค่ะ
จากปกติเราได้เราปลูกข้าวหอมนิลได้ไร่หนึ่งก็ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบ ถังหรือ ห้าร้อยถึงหกร้อย
อืม
กิโลนะคะ ถ้าเราใช้ฮอร์โมนนี้ได้อยู่ที่
ค่ะ
แปดร้อยถึงเก้าร้อย
โอ
กิโล้ค่ะ
เพิ่มผลผลิตได้เยอะ
เพิ่มผลผลิตขึ้นเยอะค่ะ
ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ ทางทีมงานรักบ้านเกิด ดอท คอม ก็ขอขอบคุณคุณป้าเรือนเป็นอย่างสูงค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่สนใจเรื่องราวด้านการเกษตรสามารถติดตามได้ที่เว็บไซต์รักบ้านเกิด ดอท คอม สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ